สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 29 มีนาคมกับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อเร็วๆนี้ตำรวจสนามบินจับกุมคนไทย 4 คน ลักลอบขนยาเสพติดเข้าไต้หวันในคราบนักท่องเที่ยว พบของกลางเป็นเฮโรอีนน้ำหนัก 36 กิโลกรัม รวมมูลค่าสูงกว่า 100 ล้านเหรียญไต้หวัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยทั้งหมดไปสอบสวนแล้ว
ตำรวจสนามบินตรวจค้นถุงผ้าลายดอกพบเฮโรอีนบรรจุสุญญากาศซ่อนอยู่ภายใน กลุ่มผู้ต้องสงสัยอ้างมาเที่ยวกับบริษัททัวร์ในไทย ซ่อนยาเสพติดไว้ในห่อผ้าลายดอก โดยวางแผนมาไต้หวันแล้วแยกออกตัวจากกลุ่ม เพื่อติดต่อผู้ซื้อชาวไต้หวัน ผู้ต้องสงสัย2รายนี้ถูกรวบตัวคาสนามบินเถาหยวน
企图以假观光、真运毒方式躲避查缉，所幸为本局及时查获，未使毒品流入市面。
หลังถูกจับกุมผู้ต้องสงสัยทั้ง2รายให้การรับสารภาพว่ามีผู้ร่วมเดินทาง4คนล้วนมาจากกลุ่มชาวม้งบริเวณชายแดนไทยเมียนมาหัวหน้าเผ่าหลอก3ชนเผ่าเดียวกันด้วยค่าจ้างคนละ 800,000 บาทขนเฮโรอีนรวม 36 กิโลกรัมผ่านด่านเข้าเมืองแล้วให้หนึ่งในสมาชิกแยกตัวจากกรุ๊ปทัวร์ไปส่งมอบให้ลูกค้าไต้หวันแซ่หวงตำรวจสนามบินสะกดรอยรวบตัวได้ทั้งหมดตั้งข้อหาละเมิดกฎหมายยาเสพติดให้โทษ5คน
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์อาหารเป็นพิษจากร้านโปลังโกปิตัมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 ราย และผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัวอยู่ในแผนก ICU อีก 5 ราย เมื่อคืนนี้กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวันแถลงผลการชันสูตรศพ พบ Bongkrekic acid ในร่างผู้เสียชีวิต ซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในไต้หวันนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเปิดเผยว่าเนื่องจากไต้หวันนั้นมีสภาพอากาศค่อนข้างชื้นครับจึงมีโอกาสพบ Bongkrekic acid ได้อีกในอนาคต
สถานการณ์อาหารเป็นพิษจากร้านโพลัมโคปิเตียมทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายกระทรวงสาธารณสุขชี้ว่าตรวจพบ Bongkrekic acid ครั้งแรกในไต้หวันจากผู้เสียชีวิตเมื่อ Bongkrekic acid เข้าสู่ร่างกายเซลล์ทั้งหมดในร่างกายจะสูญเสียพลังงานและไม่สามารถทำงานได้ผู้ป่วยอาจประสบภาวะตับวายอย่างรุนแรงหรือภาวะเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญในที่สุดสมองหัวใจและกล้ามเนื้อจะเป็นอัมพาตทำให้ไม่สามารถเผาผลาญได้ในกรณีที่รุนแรงที่สุดจะเสียชีวิตภายใน 20 ชั่วโมงแพทย์เตือนหาก Bongkrekic acid ทำให้เสียชีวิตในอนาคตอาจมีการแพร่กระจายในไต้หวัน
以后食品的保存，那种水分高的淀粉类，一定要赶快呢放到冰箱里面，4度C 以下，赶快去做冷藏。
แพทย์กล่าวว่า Bongkrekic acid มีแนวโน้มที่จะแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วที่อุณหภูมิระหว่าง 22-33 องศาเซลเซียสเนื่องจาก Bongkrekic acid ไม่มีกลิ่นและไม่มีรสจึงไม่สามารถระบุได้จากรูปลักษณ์ของอาหารและทำลายไม่ได้แม้จะล้างหรือปรุงเป็นอาหารแล้วก็ตามวิธีที่ดีที่สุดของการป้องกันคือการอย่ากินอาหารหมักดองที่เป็นแป้งซึ่งเก็บไว้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานาน
过去常比较查出来比较多的就是添加防腐剂的部分，有一些的微生物的致病菌，以后是不是要把这个米酵菌酸的话，这个把它列入检验的项目？这个可能还要再跟中央讨论。
这个菌种呢，就是控制在一个可控制的范围，而没有扩散到我们的植物、我们的食物链、我们的生态里面。
พบผู้ป่วยอาหารเป็นพิษจากร้านโพลัมโคปิเตียมรวม 18 ราย เสียชีวิต 2 ราย เข้ารับการรักษาในห้อง ICU 5 ราย เมื่อวันที่ 28 มีนาคม ผู้รับผิดชอบร้านโพลัมโคปิเตียม ผู้จัดการร้าน และเชฟชาวเวียดนาม ถูกห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศ หลังจากสำนักงานอัยการท้องถิ่นสอบปากคำแล้ว
คุณผู้ชมครับระยะนี้ไต้หวันประสบปัญหาวิกฤตความปลอดภัยทางอาหารอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดชิงจูมีรายงานลูกค้า 8 คน มีอาการท้องเสียหลังจากที่รับประทานอาหารในร้านข้าวแกงกะหรี่แห่งหนึ่งเบื้องต้นร้านดังกล่าวปิดให้บริการชั่วคราวจนถึงวันที่ 3 เมษายนเพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อครั้งใหญ่แล้ว ร้านแกงกะหรี่ชื่อดังแห่งหนึ่งในตำบลจูเป่ยมีรายงานลูกค้าหลายคนท้องเสียหลังรับประทานอาหารที่ร้าน ผู้ประกอบการเผยว่าลูกค้าแต่ละคนต่างรับประทานเมนูที่แตกต่างกัน สิ่งที่ทุกคนรับประทานเหมือนกันมีเพียงซุปไก่ตุ๋นเท่านั้น ปัจจุบันทางร้านได้คืนเงินค่าอาหารพร้อมรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของทุกคน หลังกองอนามัยเทศบาลเมืองชิงจูเข้าตรวจสอบ พบร้านอาหารดังกล่าวไม่มีมาตรการป้องกันเชื้อโรคที่รัดกุมทั้งยังปล่อยให้เคาน์เตอร์เตรียมอาหารสกปรกเลอะเทอะอีกด้วย กองอนามัยจึงมีคำสั่งให้ปรับปรุงความสะอาดอย่างเร่งด่วน มิฉะนั้นอาจต้องระวังโทษปรับสูงถึง 20 ล้านเหรียญไต้หวัน คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเสียงปืนดังขึ้นบริเวณที่ทำการกระทรวงดิจิทัล ซึ่งผู้ก่อเหตุนั้นนะครับเป็นชายชาวนันโถวัย 50 ปี เบื้องต้นทราบว่าชายคนดังกล่าวไม่พอใจในมาตรการของรัฐ จึงนำอาวุธปืนยิงใส่ประตูทางเข้า 3 นัด เคราะห์ดีครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ปัจจุบันตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีแล้ว
ชายในชุดปีนเขาเดินเข้าไปในอาคารด้วยความใจเย็น เมื่อเห็นมีคนเดินเข้ามาก็ยังโบกมือให้ออกไป และชักปืนยาวออกมายิงไปที่ประตู ทำให้กระจกแตกกระจายไปทั่วพื้น เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเศษของวันที่ 28 มีนาคม ชายผู้นี้เดินอาดๆพร้อมปืนในมือ เข้าไปในอาคารกระทรวงดิจิทัล ตะโกนดังลั่นล็อบบี้ชั้นหนึ่ง เล็งไปที่จอมอนิเตอร์ ป้าย และประตู แล้วยิงปืน 3 นัด หลังก่อเหตุก็ไม่หลบหนี แต่เอามือกุมหัวแล้วให้ตำรวจเข้าจับกุม ก่อนที่เขาจะก่ออาชญากรรม เขาเตือนบน Facebook ว่าเขาอาจจะตายหรือถูกจำคุก ดูเหมือนว่าการกระทำของเขาจะวางแผนไว้ล่วงหน้า โพสต์นี้วิจารณ์พรรครัฐบาล เขาสารภาพกับตำรวจว่าเขาเลิกกระทรวงดิจิทัลเพราะเขาไม่พอใจการใช้จ่ายอย่างสิ้นเปลืองของกระทรวง ชายแซ่จางเคยมีคดีติดตัวและถูกจำคุก หลังจากได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ เขาทำงานท่องเที่ยวและเปิดกิจการเกสต์เฮาส์ที่หนานโถ บอกไม่มีนักท่องเที่ยวจีนกิจการไปได้ยาก จึงขับรถขึ้นเหนือและเปิดฉากยิง โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
大声高喊他是反政府人士，然后他本来想要上到2楼的办公室，但因为我们的警卫同仁有立刻通报，各楼的门是把它关起来。
ตำรวจพบปืนลูกซองและปืนพกดัดแปลง1กระบอกพร้อมกระสุนมากกว่า 20 นัดในครอบครอง ส่วนแหล่งที่มาของปืนชายผู้ก่อเหตุอ้างว่าซื้อผ่านโฆษณาจากเพจในอินเทอร์เน็ตเมื่อหลายปีก่อน อย่างไรก็ตามตำรวจยังสงสัยและยังคงติดตามแหล่งที่มาและสืบว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดหรือไม่
เนื่องจากฝนฤดูใบไม้ผลิของไต้หวันปีนี้ไม่ตกตามที่คาดการไว้นะครับส่งผลให้เขื่อนหลายแห่งมีปริมาณน้ำลดลงเหลือเพียง 30-80% ปัจจุบันกรมทรัพยากรน้ำได้เปลี่ยนสัญญาณเตือนสถานการณ์น้ำในเถาหยวน ชิงจูเหมียวลี่และไถจงเป็นสีเขียวเพื่อเตือนประชาชนให้ใช้น้ำอย่างประหยัด เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาเขื่อนเฟยช่วยวัดระดับน้ำได้ 160.3 เมตร จากระดับน้ำสูงสุด 170 เมตร เนื่องจากปีนี้ไต้หวันได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำฝนที่ลดลงในช่วงฤดูใบไม้ผลิส่งผลให้ปริมาณน้ำที่ไหลลงเขื่อนลดลงครึ่งหนึ่งทำสถิติต่ำสุดเป็นอันดับที่ 3 ในประวัติการณ์อย่างไรก็ตามปัจจุบันน้ำในเขื่อนเฟยช่วยยังอยู่ในระดับ 77% ของความจุทั้งหมดซึ่งเพียงพอต่อการจ่ายน้ำให้แก่ประชาชนในกรุงไทเปขณะที่ปริมาณน้ำในเขื่อนสือเหมินของนครเถาหยวนยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องโดยปัจจุบันเหลือน้ำอยู่ประมาณ 30% เท่านั้นเนื่องจากปีนี้ฝนฤดูใบไม้ผลิตกน้อยกว่าที่คาดการณ์จึงทำให้เขื่อนในแต่ละแห่งมีปริมาณน้ำลดลงเหลือประมาณ 30-80% ปัจจุบันกรมทรัพยากรน้ำได้ปรับสัญญาณเตือนสถานการณ์น้ำในเถาหยวนชิงจูเหมียวลี่และไถจงเป็นสีเขียวเตือนประชาชนให้ใช้น้ำอย่างประหยัด พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ